บท สี่สิบเจ็ด มูฮัมหมัด สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปิดกั้นให้ห่างจากทางของอัลเลาะห์นั้น พระองค์ได้ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สี่สิบเจ็ดจุดสอง ส่วนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย และศรัทธาในสิ่งที่ถูกประทานแก่มูฮัมหมัด และว่า Quran นั้นเป็นสัจธรรมมาจากพระเจ้าของพวกเขา พระองค์จะทรงลบล้างความชั่วของพวกเขา ให้ออกไปจากพวกเขาและจะทรงปรับปรุงสภาพของพวกเขาให้ดีขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดสาม ทั้งนี้เพราะว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้ปฏิบัติตามความเท็จ แต่ส่วนบรรดาผู้ศรัทธาได้ปฏิบัติตามสัจธรรมมาจากพระเจ้าของพวกเขา เช่นนี้แหละอัลเลาะห์ทรงยกอุทาหรณ์ทั้งหลายของพวกเขาแก่ปวงมนุษย์ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ และเมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จงฟันที่คอ จงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้ว ก็จงจับพวกเขาเป็นเชลย หลังจากนั้นจะปล่อยเป็นไทยหรือจะเรียกเอาค่าไถ่ก็ได้ จนกระทั่งการทำสงครามได้สิ้นสุดลงด้วยการวางอาวุธ เช่นนั้นแหละ และหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์แน่นอน พระองค์จะทรงตอบแทนการลงโทษพวกเขา แต่ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะทรงทดสอบบางคนในหมู่พวกเจ้ากับอีกบางคน ส่วนบรรดาผู้ที่ถูกฆ่าตายในทางของอัลลอฮ์ พระองค์จะไม่ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผลเป็นอันขาด สี่สิบเจ็ดจุดห้า พระองค์จะทรงชี้แนะทางแก่พวกเขา และจะทรงปรับปรุงสภาพของพวกเขาให้ดีขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดหก และจะทรงให้พวกเขาเขาสวนสวรรค์ ซึ่งพระองค์ทรงแจ้งให้พวกเขารู้แล้ว สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย หากพวกเจ้าสนับสนุน ศาสนาของอัลเลาะห์ พระองค์ก็จะทรงสนับสนุนพวกเจ้าและจะทรงตรึงเท้าของพวกเจ้าให้มั่นคง สี่สิบเจ็ดจุดแปด ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น ความพินาศหายนะจะได้แก่พวกเขาและพระองค์ได้ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาเกลียดชังสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงประทานลงมา พระองค์จึงทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ พวกเขามิได้ท่องเที่ยวไปตามแผ่นดินดอกหรือ แล้วพิจารณาดูว่าบั้นปลายของประชาชาติในยุคก่อนหน้าพวกเขานั้นเป็นเช่นใด อัลเลาะห์ได้ทรงทำลายล้างพวกเขาและสำหรับพวกปฏิเสธศรัทธาก็เป็นเช่นเดียวกัน สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งนี้เพราะว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงคุ้มครองบรรดาผู้ศรัทธาและแน่นอนพวกปฏิเสธศรัทธาไม่มีผู้คุ้มครองสำหรับพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง แท้จริงอัลเลาะห์จะทรงให้บรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายเข้าสู่สวนสวรรค์หลากหลายณเบื้องล่างสวนสวรรค์มีลำน้ำหลายสายไหลผ่านส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาจะหลงระเริงและกินเยี่ยงปศุสัตว์กันและไฟนรกคือที่พำนักของพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม และกี่เมืองมาแล้วที่มันมีพลังเข้มแข็งกว่าเมืองของเจ้าซึ่งมันขับไสเจ้ามูฮัมหมัดออกไปเราได้ทำลายล้างพวกเขา ดังนั้นสำหรับพวกเขาจึงไม่มีผู้ช่วยเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นผู้ที่อยู่บนหลักฐานอันชัดแจ้งจากพระเจ้าของเขาจะเหมือนกับผู้ที่ความชั่วแห่งการงานของเขาได้ถูกทำให้เพลิดเพลินแก่เขาและพวกเขาก็ปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของพวกเขากระนั้นหรือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า อุปมาของสวนสวรรค์ซึ่งบรรดาผู้ยำเกรงได้ถูกสัญญาไว้ในสวนสวรรค์นั้นมีธารน้ำหลายสายที่ไม่ผันแปรทั้งรสและกลิ่นและธารน้ำนมหลายสายที่รสชาติของมันไม่เปลี่ยนแปลงและธารน้ำจันทร์เหล้าหลายสายเป็นโอชะอร่อยแก่ผู้ดื่มและธารน้ำผึ้งที่สะอาดบริสุทธิ์หลายสายและสำหรับพวกเขาในสวนสวรรค์นั้นมีผลไม้หลายชนิดและการอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเขาจะเหมือนกับผู้ที่พำนักอยู่ในไฟนรกและถูกให้ดื่มน้ำร้อนจัดแล้วมันตัดลำไส้ของพวกเขากระนั้นหรือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ในหมู่พวกเขามีผู้เงี่ยหูฟังเจ้าจนกระทั่งเมื่อพวกเขาออกไปจากเจ้าพวกเขาก็จะพูดแก่ผู้มีความรู้ว่าเมื่อกี้นี้เขามูฮัมหมัดพูดอะไรกันชนเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทับตราบนหัวใจของพวกเขาและพวกเขาปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ส่วนผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องพระองค์ทรงเพิ่มแนวทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขาและจะทรงประทานให้แก่พวกเขาซึ่งการยำเกรงของพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ดังนั้นพวกเขามิได้คอยสิ่งใดนอกจากยามอวสานซึ่งมันจะมาหาพวกเขาอย่างกระทันหันแต่ว่าเครื่องหมายต่างๆของมันได้มีมาแล้ว ดังนั้นเมื่อการตักเตือนของพวกเขาได้มายังพวกเขาแล้วจะเกิดประโยชน์อันใดเล่าแก่พวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ฉะนั้นพึงรู้เถิดว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลเลาะห์และจงขออภัยโทษต่อความผิดเพื่อตัวเจ้าและเพื่อบรรดาผู้ศรัทธาหญิงและอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่งถึงพฤติการของพวกเจ้าและที่พำนักของพวกเจ้า สี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ และบรรดาผู้ศรัทธากล่าวว่าทำไมสักซูเราะห์อหนึ่งจึงไม่ถูกประทานลงมา ครั้นเมื่อซูเราะห์อหนึ่งที่รัดกุมชัดเจนถูกประทานลงมาและได้มีการทำสงครามถูกรวมไว้ในนั้นเจ้าจะเห็นบรรดาผู้ที่ในหัวใจของพวกเขามีโรคจะจ้องมองไปยังเจ้าเสมือนการมองของผู้เป็นลมใกล้จะตายดังนั้นความหายนะจงประสบแก่พวกเขาเถิด สี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง การเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำพูดที่ดีไพเราะนั้นเป็นการที่ดียิ่ง ดังนั้นเมื่อกิจการใดถูกกำหนดไว้แล้วหากว่าพวกเขาจริงใจต่ออัลเลาะห์แล้วก็จะเป็นการดีแก่เขา สี่สิบเจ็ดจุดสองสอง ดังนั้นหวังกันว่าหากพวกเจ้าผินหลังให้กับการอีมานแล้วพวกเจ้าก็จะก่อความเสียหายในแผ่นดินและตัดความสัมพันธ์ทางเครือญาติของพวกเจ้ากระนั้นหรือ สี่สิบเจ็ดจุดสองสาม ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ทรงสาปแช่งพวกเขาดังนั้นพระองค์จึงทรงทำให้พวกเขาหูหนวกและทรงทำให้พวกเขาตาบอด สี่สิบเจ็ดจุดสองสี่ พวกเขามิได้พิจารณาใคร่ครวญอัล Quran ดอกหรือ แต่ว่าบนหัวใจของพวกเขามีกุญแจหลายดอกลั่นอยู่ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แท้จริงบรรดาผู้ผินหลังกลับของพวกเขาหลังจากที่แนวทางที่ถูกต้องเป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาแล้วชัยฏอนมารร้ายได้ล่อลวงพวกเขาได้ให้ความหวังแก่พวกเขาว่าจะมีชีวิตยืนนาน สี่สิบเจ็ดจุดสองหก ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาได้กล่าวแก่บรรดาผู้เกลียดชังสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงประทานลงมาว่าเราจะเชื่อฟังปฏิบัติตามในกิจการบางอย่างแต่อัลเลาะห์ทรงทราบดีถึงความลับของพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด แล้วสภาพของพวกเขาจะเป็นเช่นไรเมื่อมลาอิกะฮ์มาเอาชีวิตของพวกเขาโดยตีใบหน้าของพวกเขาและหลังของพวกเขา สี่สิบเจ็ดจุดสองแปด ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่จะก่อความกริ้วแด่อัลเลาะห์และพวกเขารังเกียจความโปรดปรานของพระองค์ดังนั้นพระองค์จึงทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า บรรดาผู้ที่หัวใจของพวกเขามีโรคคิดหรือว่าอัลเลาะห์จะไม่ทรงนำเอาความอิจฉาริษยาของพวกเขาออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ และหากเราประสงค์แน่นอนเราจะเปิดเผยพวกเขาแก่เจ้าแล้วเจ้าก็จะรู้จักพวกเขาอย่างแน่นอนที่เครื่องหมายของพวกเขาและแน่นอนเจ้าจะรู้จักพวกเขาได้ในน้ำเสียงแห่งการพูดและอัลเลาะห์ทรงรู้ดีถึงการงานของพวกเจ้า สี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง และแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าจนกระทั่งเราจะได้รู้ถึงบรรดาผู้ต่อสู้ดิ้นรน และบรรดาผู้หนักแน่นอดทนในหมู่พวกเจ้าและเราจะทดสอบการงานของพวกเจ้า สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปิดกั้นให้ห่างจากทางของอัลเลาะห์ และต่อต้านรอซูลนี้หลังจากที่แนวทางที่ถูกต้องได้เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาแล้วพวกเขาจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่อัลเลาะห์ได้เลยพระองค์จะทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สี่สิบเจ็ดจุดสามสาม โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลเลาะห์และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามรอซูลคนนี้เถิดและอย่าทำให้การงานของพวกเจ้าไร้ประโยชน์ สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปิดกั้นให้ห่างจากทางของอัลเลาะห์ แล้วพวกเขาตายลงทั้งทั้งที่พวกเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่อัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษให้พวกเขาเลย สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าท้อแท้และเรียกร้องไปสู่การสงบศึกเพราะพวกเจ้าเป็นผู้อยู่เหนือสุดและอัลลอฮ์ทรงอยู่ร่วมกับพระเจ้าและพระองค์จะไม่ทรงลิดรอนผลตอบแทนแห่งการงานของพวกเจ้า สี่สิบเจ็ดจุดสามหก การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นแต่เพียงการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงเท่านั้น และหากพวกเจ้าศรัทธาและยำเกรงพระองค์จะทรงประทานรางวัลของพวกเจ้าแก่พวกเจ้าและพระองค์จะไม่ทรงขอทรัพย์สินของพวกเจ้า สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด หากพระองค์จะทรงขอทรัพย์สินต่อพวกเจ้าและทรงรบเร้าพวกเจ้าให้บริจาคพวกเจ้าก็จะตระหนี่และพระองค์จะทรงนำเอาความอึดอัดใจของพวกเจ้าออกมาให้ประจักษ์ สี่สิบเจ็ดจุดสามแปด พึงรู้เถิดว่าพวกเจ้านี้แหละคือหมู่ชนที่ถูกเรียกร้องให้บริจาคในทางของอัลเลาะห์ แต่มีบางคนในหมู่พวกเจ้าเป็นผู้ตระหนี่ดังนั้นผู้ใดตระหนี่เขาก็ตระหนี่แก่ตัวของเขาเองเพราะอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงมั่งมีแต่พวกเจ้าเป็นผู้ขัดสนและถ้าพวกเจ้าผินหลังออกพระองค์ก็จะทรงเปลี่ยนหมู่ชนอื่นแทนพวกเจ้าแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะไม่เป็นเช่นพวกเจ้า